สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของ FC นครพนมนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาครับผมเนาะ ให้มา 7 ไม่เข้านะครับ แต่ว่าเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เพิ่นว่าพหัสงวดนี้นะ มั่นใจถูกแน่ๆ ครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม มาด่วนๆ นะครับ นี่ครับผมเนาะ ผมก็เลยจ้างครับผมเนาะ จ้างเขาเจ้ามาตัดใบข้าวนะครับผมเนาะ นี่ครับผม ตัดใบข้าวครับ ไร่ละ 300 นะครับ ไร่ละ 300 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาให้อาหารปลาดีกว่าครับ ให้อาหารปลา นี่ครับผม อาหารปลานะครับ มาให้อาหารปลาดีกว่า นี่ครับ วันนี้ 24 ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนนะครับผมเนาะ สู้สู้สู้ครับผม สู้เพื่อแผ่นดินไทยนะครับผมเนาะ อย่าให้ใครมารุกรานนะครับ ให้อาหารปลาครับผม ให้อาหารปลาก่อนนะครับ ให้อาหารปลา นี่ครับ ให้อาหารปลาครับ มาให้อาหารปลาดีกว่า บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ นี่ครับ ให้อาหารปลาแล้วก็พา FC ทางช่องครับ มาดูฟักทองดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม เมืองหนองคำแพง ปลูกฟักทองครับผมเนาะ ข้างสระ หน่วยใหญ่มากครับผม นี่ครับ ดูฟักทองก่อนสิ ฟักทอง ฟักทอง โอ้โห ครับผมนี่ครับ ฟักทองลูกใหญ่มากครับผม ฟักทองลูกใหญ่มากเลยครับผมเนาะนี่ครับผม ก็ถือว่าอากาศ ครึมๆครับผมเนาะ อากาศครึมๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครนะครับ ให้อาหารปลากันดีกว่าครับผม เลี้ยงครับเนาะเลี้ยงปลานิลหมันครับแล้วก็ ปลาหมอครับ ปลาตะเพียน ปลากดครับ แล้วก็ปลาอะไรนะปลาทับทิมครับผมเนาะ เลี้ยงซีหาปลาครับผมนี่ครับ เลี้ยงสี่ห้าปลาเลย นี่ครับ ให้อาหารปลาก่อนดีกว่าครับ ให้อาหารปลากันก่อนดีกว่า นี่ครับผมเนาะเหยื่ออาหารปลาครับผมหัวอาหารครับ ประมาณเที่ยงกว่าครับเนาะ เพิ่นโทรมาครับผม FC นครพนมนะครับโทรมาให้นะครับผมเนาะเพิ่นว่าย้ำว่าพหัสงวดนี้ พี่มั่นใจมากนะงวดนี้นะพี่จะวิ่งตัวเดียวนะ แล้วก็พี่จะเล่นตัวเดียวเน้นๆนะจับคู่ให้ FC ทางช่องนะครับ ให้มาเม็ดเดียวนะครับให้ที่ 9 นะครับเด่นที่ 9 เม็ดเดียวครับผมเนาะ เด่น 9 เม็ดเดียวครับจับคู่ให้ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับ 93 นะครับ 93 ครับ นี่ครับ 93 นะครับ 93 ให้อาหารปลาดีกว่าครับ ดูสิ ให้อาหารปลา นี่ครับ ให้อาหารปลาให้ปลามากินครับผมเนาะ ให้ปลามากินก็จะโตเร็วๆครับผมเนาะ นี่ครับ อาหารปลาอาหารปลา เลี้ยงปลาครับผมเนาะเลี้ยงปลา ปลูกผักกินได้ครับเนาะปลูกมะเขือปลูกพริก ปลูกฟักครับผมเนาะ แล้วก็ตะไคร้ข่าครับต้นกล้วยครับ นี่ครับผม มะพร้าวนะครับมะพร้าวด้วยนะครับผมเนาะ นี่ครับ จ้างครับผมเนาะตัดหญ้าให้ครับผมไม่ใช่ครับ จ้างเพิ่นมาตัดใบเขาครับผมเนาะไร่ละ300นะครับที่ไหน คิดว่าแพงไหมครับหรือว่าถูกครับผมเนาะ ไร่ละ300นะครับ ไร่ละ300ไร่ละ300ครับผมนี่ครับ ไร่ละ300นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับผมเนาะของ FC นครพนมนะครับให้มาครับผมเนาะ ให้ที่9ครับ93เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ เด่นที่9ครับ93เม็ดเดียวเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ อากาศก็ถือว่าครึมๆครับเนาะ ฝนเริ่มตกมาแล้วครับผมนี่ครับฝนเริ่มตกมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วครับผม ประมาณนี้ครับผมเนาะ มันถ่ายบรรยากาศให้ FC ทางช่องเบื้องครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ FC ทางช่องดูนะครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเด้อครับผมเนาะ FC นครพนมครับให้ที่9ครับ93เม็ดเดียวนะครับ วันนี้24แล้วครับเนาะ กับคลิปนี้ครับผม เก่งกำลังใจให้นะครับผมเนาะให้ทหารไทยครับผมทุกนายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ มาฝาก FC ทางช่องครับ คิดว่าครับเนาะปีหน้าครับผมคิดว่าปีหน้านะครับจะ มา ปรับพื้นที่ครับเนาะปรับพื้นที่แล้วก็หินมาถมครับแล้วก็จะ ทำครับผมเนาะบ้านสวนครับตรงนี้นะครับบ้านสวนครับเพราะว่า บ้านผมครับห่างจากบ้านประมาณ300 เมตรเองนะครับไม่ไกลครับผมเนาะนี่ครับผมทางมาหน้าครับผม เป็นทางคอนกรีตแล้ว ป่าเยอะมากครับ นี่ครับ ป่าเยอะมากเลย โอเคครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับผมเนาะก็ ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะขอบุญบารมี รักษาคนไทยทุกคนนะครับผมเนาะ บุญบารมีหลวงปู่ศิลาหรือว่า ทุกอาจารย์ทุกเกจิดังครับผมเนาะให้กำลังใจทหารแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ